สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคมค่ะ ก็เจอกับคุณครูพรทิพย์อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเช้านี้เราได้ทานอาหารหรือรับประทานอาหารกันหรือยัง ใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยก่อนเรียนก็อยากจะให้ได้ทานอาหารกัน เพราะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมาก สมองเราจะ สามารถที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยสมองเราต้องปลอดโปร่งในปลอดโปร่งนี้เราก็ต้องมีอาหารไปบำรุงด้วยนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ว่าเมื่อวานเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไป ใช่แล้วค่ะ เราเรียนเรื่องแรงเสียดทาน ยังจำได้ไหมคะว่าแรงเสียดทานเป็นยังไงแล้ว แรงเสียดทานก็คือแรงที่มาต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แรงเสียดทานจะไปด้านหลัง ใช่ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนก็คงจะยังจำได้เพราะเราเพิ่งเรียนไปหยกๆเมื่อวานนี้เองใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นมานั้นเมื่อเรานำมาใช้เนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษ เพราะไม่มีสิ่งของในโลกนี้ใช่ไหมคะที่ว่าสร้างขึ้นมาแล้วจะให้ประโยชน์อย่างเดียว มันอย่างน้อยมันก็ต้องมีโทษด้วยเช่นโทรศัพท์เนี่ยก็ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้ข่าวสาร ได้รู้ข้อมูล ได้ติดต่อสื่อสาร การโทรคมนาคมง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แต่ขณะเดียวกันถ้าเราใช้โทรศัพท์ในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่นดูมากเกินไป ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียสายตา สายตาก็ ต่อไปก็เสียสุขภาพ การมองเห็นก็แย่ลงใช่ไหมคะ เด็กๆก็อาจจะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับตาเช่นตาเหล่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานก็เหมือนกันค่ะนักเรียน เขาจะเอาทั้งข้อดีก็คือเอาแรงเสียดทานที่มากแล้วก็น้อยเนี่ยค่ะนำมาใช้ประโยชน์ให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่ต้องการใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแรงเสียดทานนั้นมีประโยชน์เอาไปทำอะไรได้บ้าง และข้อเสีย ที่เกิดโทษอะค่ะมันมีอะไรบ้าง นักเรียนคะนี่คือการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับพื้นรองเท้า เราอาจจะเคยเห็นรองเท้าแบบนี้สำหรับนักกีฬาฟุตบอลใช่ไหมคะ เขาจะใส่รองเท้าแบบนี้ การใส่รองเท้า นักเรียนสังเกตพื้นนะคะ ก็จะมีการทำปุ่มให้ ปุ่มเนี้ยจากปกติพื้นจะราบใช่ไหมคะ พื้นจะเรียบ พอทีนี้พอเขาไปวิ่งด้วยความที่ว่าต้องวิ่งเลี้ยงลูกบอล ก็อาจจะให้เจอถ้าพื้นรองเท้าเรียบ ไปเจอกับพื้นสนามที่เรียบด้วย ก็จะทำให้เกิดแรงเสียดทานที่น้อย เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องทำให้พื้นรองเท้าเนี่ยเกิดแรงเสียดทานมาก ทำได้อย่างไรล่ะคะ ก็คือต้องทำให้พื้นรองเท้าเนี่ยขรุขระ ขรุขระยังไงเขาก็ทำให้พื้นเนี่ยเป็นปุ่มๆนะคะ เพื่อให้พื้นสามารถที่จะยึดเกาะ เพื่อให้พื้นรองเท้าสามารถที่จะยึดเกาะพื้นสนาม เพื่อลดการลื่นล้ม จะเห็นว่านักฟุตบอลเนี่ยเวลาเขาเล่นฟุตบอลมืออาชีพเขาจะไม่ค่อยล้มนะคะ เพราะเขาใส่รองเท้าที่ป้องกันการลื่นล้ม แสดงการใส่รองเท้าแบบนี้ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานโดยการนำการเพิ่มแรงเสียดทานมาใช้ประโยชน์นะคะนักเรียน อันนี้ก็เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานเหมือนกันนะคะนักเรียน เราสังเกตว่าล้อรถนะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ เป็นดอกแบบนี้ ยิ่งมีดอกมากก็จะทำให้ล้อสามารถเกาะถนนได้มาก เพราะฉะนั้นการที่ล้อเกาะถนนได้มากก็ช่วยป้องกันไม่ให้รถเนี่ย เขาเรียกว่ารถพลิกรถคว่ำสมมุติว่าถ้าเราขับรถไปนานๆนะคะ แล้วก็ล้อยางเนี่ย พื้นยางเนี่ยค่อยๆเสื่อม ดอกยางก็จะค่อยเฮี้ยนไปใช่ไหมคะ พื้นก็จะเรียบ พอเรียบเวลาพื้นไปเจอกับผิวถนนที่เรียบด้วย ก็จะทำให้เกิดการลดแรงเสียดทาน โอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ สมมุติว่าฝนตก ล้อรถก็เรียบอยู่แล้วถนนก็เรียบด้วย ทีนี้พอมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฝนตกลงมาก็จะทำให้ล้อรถกับพื้นถนนนั้นเขาเรียกว่าเกิดแรงเสียดทานน้อย แล้วมีน้ำฝนบวกเข้ามาเพิ่มอีก อาจจะทำให้รถเนี่ยประสบอุบัติเหตุได้ เช่นรถพลิกรถคว่ำอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาหลักการเพิ่มแรงเสียดทานมาใช้ประโยชน์นะคะ ให้กับล้อรถ ส่วนข้อที่ 3 เป็นการลักษณะนี้ก็คือการเคลื่อนย้ายวัตถุผ่านพื้นที่ที่ผิวขรุขระ เราก็ต้องใช้ออกแรงเนี่ยมากกว่าพื้นผิวเรียบ อันนี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นข้อเสียใช่ไหมคะ การมี เขาเรียกว่ามีแรงเสียดทานก็ทำให้เกิดข้อเสียเหมือนกัน คือเราต้องออกแรงเยอะนะคะ เรามาเริ่มทบทวนโดยการลองทำตอบแบบฝึกดูนะคะ นักเรียนเรามาทำพร้อมกัน 1 ก็ถามว่าแรงเสียดทานเป็นแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นจริงไหมคะ แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่วัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงข้อนี้ผิดนะคะ แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เช่นลูกฟุตบอลไปทางซ้ายมือเรา แรงเสียดทานก็เกิดไปทางขวามือถูกต้องนะคะข้อนี้ ส่วนข้อนี้วัตถุที่มีน้ำหนักมากก็จะมีแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักน้อย เราจะลากกล่องได้ยากกว่าถูกต้องนะคะ แล้วถ้าเราเข็นรถบนถนนลูกรัง ก็จะทำให้เราออกแรงน้อยกว่าถนนลาดยาง อันนี้ไม่ใช่เลย ถ้าเราเข็นรถบนถนนลูกรัง เราต้องออกแรงเยอะเพราะว่าพื้นผิวไม่เรียบใช่ไหมคะ ไม่เรียบก็จะทำให้เราออกแรงเยอะเพราะมันเกิดแรงเสียดทานมาก ส่วนข้อนี้ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานก็คือน้ำหนักของวัตถุ พื้นผิวของวัตถุแล้วก็พื้นที่ผิวของวัตถุที่เคลื่อนที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ทั้ง3อย่างนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงเสียดทานหมดเลย ถ้าเด็กผู้ชายลากกล่องบนถนนลูกรังก็จะทำให้ออกแรงมากกว่าถนนคอนกรีต จะเห็นว่าถนนลูกรังผิวขรุขระก็ต้องออกแรงเยอะ เพราะว่าเกิดแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวคอนกรีตถูกต้องนะคะข้อนี้ แล้วก็บอกว่าน้ำช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวกับพื้นรองเท้า หมายความว่าปกติพื้นรองเท้าเมื่อเดินกับพื้นผิววัตถุเนี่ยเมื่อมันมีความลื่นอยู่แล้ว แต่พอน้ำมาสัมผัสนะคะ ก็จะทำให้ แรงเสียดทานเนี่ย ก็เรียกว่าช่วยลดแรงเสียดทานทำให้น้อยลงก็ทำให้ลื่นไถลได้ง่ายขึ้นจริงนะคะ ข้อนี้ แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จึงช่วยให้ออกแรงน้อยลง แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะ นักเรียนเพราะเป็นแรงต้าน ข้อนี้ผิด วัตถุที่มีน้ำหนักมากก็จะมีแรงเสียดทานน้อย อันนี้แค่คำพูดนี้ก็ผิดอยู่แล้วใช่ไหมนักเรียนทำให้เคลื่อนที่ได้ง่ายนี่ผิดแน่นอนนะคะ นักเรียนคิดเหมือนครูใช่ไหมคะ ก็บอกว่าจาระบีนักเรียนรู้จักหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักไปถามผู้ปกครองนะคะจาระบีเนี่ยที่บ้านเราก็คงจะมีทุกบ้านแหละ จาระบีช่วยเพิ่มแรงเสียดทานไม่ใช่นะคะเนื้อจาระบีมันจะลื่นๆพอไปทาอะไรก็ทำให้วัตถุนั้นมันลื่น การลื่นเนี่ยทำให้ลดแรงเสียดทาน ข้อนี้ผิดนะคะนักเรียน เราทบทวนด้วยการทำแบบฝึกไปเยอะแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูกันสำหรับวันนี้เราจะมาทำเรื่องอะไรกันที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนักเรียน สำหรับการบ้านวันนี้ก็ให้นักเรียนนำอักษรด้านขวามือกอไก่ถึงยอผู้หญิงนะคะ มาใส่หน้าช่องว่างตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ให้ถูกต้อง โดยไม่ต้องลอกนะคะ ไม่ต้องลอกกอไก่ถึงยอผู้หญิงนะ ไม่ต้องลอกลงในสมุด แต่เวลาตอบนักเรียนก็ต้องดูหน้านี้เป็นส่วนประกอบเช่น แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลง สมมุติว่านักเรียนบอกว่าคือแรงเสียดทานชอชิง นักเรียนก็เอาชอชิงมาตอบเลย คิดว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามคุณครูมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะสอนไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่เหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ